เคยได้ยินชื่อบริษัท TSMC กันไหมครับ หลายคนอาจจะไม่คุ้นหรืออาจจะเคยได้ยินผ่านๆ แต่รู้ไหมครับว่านี่อาจจะเป็นบริษัทที่สำคัญที่สุดในโลกเลยก็ได้นะ ที่สำคัญขนาดที่ว่าทั้งโลกเทคโนโลยีเนี่ยฝากอนาคตไว้กับบริษัทนี้เลยทีเดียว ลองฟังประโยคนี้ดูนะครับ โลกทั้งใบอาจสะดุดหาก TSMC หยุดเดินเครื่อง ฟังดูเหมือนพูดเวอร์ไปหน่อยใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือมันไม่ได้เกินจริงเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะทุกอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ตั้งแต่มือถือในมือ คอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่ง AI สุดล้ำ ล้วนต้องพึ่งพาชิปจากบริษัทนี้ทั้งนั้นเลยครับ และถ้ายังไม่เห็นภาพมาดูตัวเลขนี้กันครับ 68% นี่คือส่วนแบ่งตลาดการผลิตชิป หรือที่เขาเรียกกันว่าตลาด Foundry ของ TSMC ครับ คือตลาดนี้เป็นตลาดรับจ้างผลิตชิปโดยเฉพาะเลยนะ ซึ่งตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่ทิ้งห่างคู่แข่งไปไกลนะครับ แต่มันเรียกว่าแทบจะผูกขาดเลยก็ว่าได้ คำถามก็คือ เขาทำได้ยังไง ทำยังไงถึงก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ขนาดนี้ ใน part แรกนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละครับ หัวใจของความสำเร็จทั้งหมดมันอยู่ที่คำนี้เลยครับ Pure Play Foundry คือในยุคนั้นเนี่ยบริษัทอื่นๆ เขาทั้งออกแบบทั้งผลิตชิปเองหมดเลย แต่ TSMC มาพร้อมไอเดียที่แตกต่าง เขาบอกว่าเราไม่ออกแบบเองนะ แต่เราจะรับจ้างผลิตให้อย่างเดียวเลย และจะทำให้ดีที่สุดในโลก โมเดลนี้มัน work มากครับ เพราะมันเปิดโอกาสให้บริษัทเก่งๆ ที่ออกแบบชิปได้ แต่ไม่มีโรงงานของตัวเองอย่าง Apple Nvidia Qualcomm สามารถสร้างนวัตกรรมเปลี่ยนโลกขึ้นมาได้ โดยมี TSMC เป็นเหมือนหัวใจสำคัญที่คอยปั๊มชิปให้ แล้วผลลัพธ์ของโมเดลนั้นก็คือภาพนี้เลยครับ ดูสิครับ TSMC คว้าไป 68%คู่แข่งที่ใกล้ที่สุดอย่าง Samsung เนี่ยได้ไปแค่ 8%เอง คือช่องว่างมันมหาศาลมากจริง ๆ ครับ แล้วความสุดยอดของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องส่วนแบ่งตลาดนะครับ แต่คือสเกลการทำงานที่แบบโคตรซับซ้อนเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ปี 2024 ปีเดียว เขาผลิตสินค้าต่างกันเป็นหมื่นๆชนิด ให้ลูกค้ากว่า 500 ราย โดยใช้เทคโนโลยีเกือบ 300 แบบ คือการจัดการทั้งหมดนี้ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลอกเลียนแบบได้ยากมากๆครับ แล้วเงินมหาศาลที่ว่าเนี่ยมาจากไหนกัน หลักๆ เลยนะครับ มาจากกลุ่มที่เรียกว่า HPC and AI ซึ่งก็คือพวกคอมพิวเตอร์แรงๆ ที่เอาไปใช้ประมวลผล AI หรืออะไรที่ซับซ้อนมากๆ นั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นรายได้หลักแซงหน้าสมาร์ทโฟนไปแล้วเรียบร้อย นี่เป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่า อนาคตของโลกเทคโนโลยีเนี่ยพึ่งพา TSMC หนักขนาดไหน แต่ก็นะครับการเป็นยักษ์ใหญ่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีจุดอ่อนเลย ใน part ต่อไปเราจะมาส่องจุดเปราะบางของ TSMC กันบ้าง ว่ามีความเสี่ยงอะไรที่เขาต้องเจอ ถ้าให้สรุปความเสี่ยงใหญ่ ๆ เลยนะ ก็จะมีอยู่ 3 เรื่องหลักๆ ครับ 1 คือเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ 2 คือการที่ต้องพึ่งพาลูกค้าเจ้าใหญ่ ๆ ไม่กี่ราย และ 3 คือธรรมชาติของอุตสาหกรรมเองนี่แหละครับ เรื่องแรกเนี่ยอาจจะหนักที่สุดเลยครับ คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ TSMC เนี่ยเขาตั้งอยู่บนเกาะไต้หวัน ซึ่งเป็นจุดที่เราก็รู้กันดีว่ามันตึงเครียดแค่ไหน เขาต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากอเมริกา แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องดีลกับจีนที่อยู่ข้างบ้านอีก คือมันเหมือนกับการเดินไต่เส้นลวดเส้นบางๆ เลยครับ พลาดไม่ได้เลย ความเสี่ยงที่ 2 คือการพึ่งพาลูกค้ามากเกินไป ดูตัวเลขนี้สิครับ 76%หมายความว่ารายได้กว่า 3 ใน 4 ของบริษัท มาจากลูกค้าแค่ 10 รายเท่านั้นเอง โอ้โห นี่มันคือการเอาไข่ไปใส่ไว้ในตะกร้าไม่กี่ใบชัดๆ เลยครับ เราถ้าตัวแรกเมื่อกี้ว่าน่ากลัวแล้ว มาเจอตัวนี้ครับ 22%รายได้เกือบ 1 ใน 4 มาจากลูกค้าแค่รายเดียวเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน Apple นั่นเองครับ ลองคิดดูเล่น ๆ ว่า ถ้าวันหนึ่ง Apple เกิดเปลี่ยนใจ หรือลดออเดอร์ลงฮวบฮาบ จะเกิดอะไรขึ้น และสุดท้ายก็คือตัวอุตสาหกรรมเองนี่แหละครับ อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันจะมีรอบของมัน คือมีช่วงที่บูมสุดๆ แล้วก็มีช่วงที่ซบเซาสลับกันไปแบบนี้ตลอด ถึงตอนนี้กระแส AI จะแรงมาก แต่การที่บริษัททุ่มลงทุนมหาศาลไปตอนนี้ ก็มีความเสี่ยงว่าในอนาคตของมันอาจจะล้นตลาดได้ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต โอเค พอเห็นความเสี่ยงทั้งหมดแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้ว TSMC เขาทำยังไงล่ะ เขามีแผนรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไง ใน part นี้เราจะมาดูกลยุทธ์ของเขากันครับ ว่าจะป้องกันบัลลังก์นี้ไว้ได้ยังไง คำตอบของเขาก็คือ โตให้เร็วกว่าเดิมอีก คือในขณะที่ทั้งอุตสาหกรรมคาดว่าจะโตกันแค่ประมาณ 10-11% TSMC บอกว่าไม่ เขาคาดว่าตัวเองจะโตได้ถึงระดับกลางๆ 30%เลยทีเดียว มันเหมือนกับว่าทุกคนกำลังวิ่งอยู่ แต่ TSMC ติดจรวดพุ่งไปข้างหน้าทิ้งห่างไปอีกครับ
แล้วความมั่นใจขนาดนั้น มันก็ต้องมาพร้อมกับการลงทุนที่บ้าคลั่งครับ เขาวางงบลงทุนไว้สูงสุดถึง 42,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แค่ในปี 2025 ปีเดียวนะครับ เงินจำนวนนี้เอาไปทำอะไร ก็เอาไปสร้างเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดในโลกไงครับ สร้างกำแพงให้สูงขึ้นไปอีก จนคู่แข่งปีนตามไม่ไหว
และนี่คือแผนที่จะทำให้เขายังเป็นที่หนึ่งต่อไปครับ ปลายปี 2025 เริ่มผลิตชิประดับ 2 นาโนเมตร พอปลายปี 2026 ขยับไปที่ 1.6 นาโนเมตรเลย ตัวเลขที่เล็กลงเนี่ยมันหมายถึงชิปที่ทั้งเร็วขึ้น แรงขึ้น แต่กินไฟน้อยลง คือเป็นการตอกย้ำเลยว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยไม่มีใครตามทันจริง ๆ และทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็เพื่อเป้าหมายนี้แหละครับ คือการเป็นผู้ชนะตัวจริงในยุคปฏิวัติ AI เขาคาดการณ์เลยนะว่ารายได้จากชิปที่ทำเพื่อ AI โดยเฉพาะจะโตขึ้นเป็น 2 เท่าในปี 2025 ปีเดียว นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ถ้าชนะผลตอบแทนมันจะมหาศาลมาก เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว หลังจากที่เราได้เห็นทั้งด้านที่แข็งแกร่งสุดๆ กับด้านที่เปราะบางน่าเป็นห่วง เรามาลองชั่งน้ำหนักกันดูอีกที
คือถ้ามองในฝั่งของจุดแข็งนะ ต้องยอมรับเลยว่ามันแข็งแกร่งมากจริง ทั้งเรื่องเทคโนโลยีที่เป็นเบอร์หนึ่งแบบไม่มีใครเทียบได้ การทุ่มเงินลงทุนมหาศาลจนไม่มีใครกล้าสู้ แถมยังอยู่ในจุดที่ดีที่สุดที่จะคว้าโอกาสจากคลื่นลูกใหญ่อย่าง AI อีก ปัจจัยทั้งหมดนี้มันทำให้บัลลังก์ของ TSMC ดูโค่นลงยากมากๆเลยครับ
แต่ถึงจะแข็งแกร่งแค่ไหน ความเสี่ยงเรื่องการเมืองกับเรื่องการพึ่งพาลูกค้าไม่กี่ราย มันก็ยังเป็นเหมือนเงาตามตัวอยู่ดีนะครับ คำถามสำคัญสุดท้ายมันเลยอาจจะไม่ใช่ว่าวันนี้เขาแข็งแกร่งแค่ไหน แต่อาจจะเป็นบัลลังก์ที่ว่าแข็งแกร่งเนี่ย มันจะทนแรงสั่นสะเทือนของโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันได้จริงๆ เหรอ ซึ่งอนาคตของวงการเทคโนโลยีทั้งโลกก็อาจจะขึ้นอยู่กับคำถามของคำถามนี้แหละครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้น TSMC พ่อใหญ่แห่งวงการผลิตชิปโลก ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั้งโลก เพราะถ้า TSMC สะดุดเมื่อไหร่ โลกทั้งใบก็อาจสะเทือนจริง ๆ จากพื้นฐานธุรกิจที่แข็งแกร่งไปจนถึงบทบาทในสมรภูมิระหว่างสหรัฐจีน จะเห็นได้ชัดว่า TSMC ไม่ได้เป็นแค่บริษัทผลิตชิปธรรมดา แต่คือตัวแปรสำคัญของเศรษฐกิจโลกในยุค AI ที่ทุกประเทศต่างจับตามอง และแน่นอนครับ การนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์กันในวันนี้ เป็นเพียงมุมมองเชิงข้อมูล ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลและพิจารณาความเสี่ยงให้รอบด้านก่อนตัดสินใจทุกครั้ง นอกจากนี้การติดตามความเคลื่อนไหวของ TSMC ยังช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ การแข่งขันเทคโนโลยีระดับโลก และทิศทางเศรษฐกิจในอนาคต ซึ่งถือเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ไม่เฉพาะนักลงทุน แต่สำหรับใครก็ตามที่สนใจโลกเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ ถ้าชอบคลิปแนววิเคราะห์หุ้นต่างประเทศ เทรนด์เศรษฐกิจโลก หรือเรื่องราวธุรกิจที่กำลังมาแรงแบบนี้ ฝากกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ลงทุนอะไรดี เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราจะพาไปเปิดพอร์ตมองอนาคตเศรษฐกิจโลกไปด้วยกันครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ